อยู่ๆก็ถูกปล่อยโหเพจปลอมใช่ไหมฮะ
โอ้ยอันเนี้ย
โพสต์นะฮะข้อความแบบว่าพาดพิงนะฮะสำหรับนิวเคลียร์หรรษา
จ้ะ
นี่นะครับ
มีเพจหนึ่งโพสต์ว่านิวเคลียร์แถลงการเลิกนี่ไงนิวเคลียร์แถลงการแล้วเลิกกับดีเจเพชรจ้าแล้วประกาศว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเงินใดๆทั้งสิ้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Forex3D แบบที่ดีเจเพชรจ้า
ซัดทอด
ซัดทอด
นะฮะนี่เนี่ยเขาใช้ชื่อนี้นะฮะกองป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการพนันทางเทคโนโลยี
กปปพ
นะครับแล้วก็มีอีกนะบอกว่าด่วนนะฮะ
เพจเดิมนะเพจเดิม
ใช่นะครับบอกว่าด่วนนะฮะพี่น้อง single mom นะฮะกำลังจะโดนสอบสวนเส้นทางการเงินนี่นะฮะเพราะว่าอดีตสามีทั้งคู่นะครับเกี่ยวข้องกับ Forex3D แต่มีสารวัตรชื่อย่อพม.เข้ามาช่วยเคลียร์ให้อยู่
ไม่จบอีกนะมีอีกนะ
มีอีกนะครับดีเจเพชรจ้าฝากขายรถหรูจำนวน8คันให้กับนายหน้าชื่อย่อพม.นะฮะโดยดีเจเพชรจ้าขอรับเป็นเงินสดเท่านั้นไม่เอาเงินโอนไม่เอาเช็คเงินสดแต่ราคาต่ำกว่าราคาตลาด 30-50% นี่ยังไม่หยุดคุณบ๊อบ
ก็คือพอมันโพสต์นี้ใช่ไหม
เมื่อวานมีอีกนี่ดีเจเพชรจ้าเตรียมตัวไปอยู่ฮ่องกงมาเก๊าบอกลาน้องไทก้าแล้วฝากอดีตภรรยาเลี้ยงลูก
ใช่
DSI นัดสอบเพิ่ม 25 สิงหาคมนี้
อันนี้คือในเพจพอเพจนี้ปุ๊บ นิวเคลียร์เขาก็ไปเห็นไงพอเห็นเสร็จปุ๊บเขาก็แคปมาลงใช่ไหมมาโพสต์ใน
ใช่
IG ของเขาแล้วเขาก็เขียนแคปชั่นว่าแย่มาก
นะครับ
เพจนี้ได้นำรูปและข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มันผิดกฎหมายนี่โพสต์ยาวมาก
ใช่แล้วก็ไม่มีมนุษยธรรมเลยนะฮะคุณจะมาหากินบนความเดือดร้อนของคนอื่นไม่ได้ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือหน่วยงานจริงๆเนี่ยที่รับผิดชอบในเรื่องนี้ตรวจสอบหน่อยนะคะทำไมเนี่ยมีเพจที่ใช้ตราคุดและแอบอ้างเป็นหน่วยงานนำเสนอข้อมูลผิดๆให้คนอื่นเสียหายแบบนี้ได้ยังไงนะฮะมีอีกหลายโพสต์ที่ไม่เป็นความจริงและมันทำให้หลายคนเสียหายทำไปเพื่ออะไร
ไม่ อันนี้ของนิวเคลียร์ทีนี้เพชรจ้าก็เจอเหมือนกันเพชรจ้าก็เลยไปเอามาลงเหมือนกันเนี่ยจากเพจนี้แหละเพชรจ้าบอกว่าเพจปลอมข่าวโคตรปลอมผมมีนัดกับ
ครับ
DSI พรุ่งนี้นะครับก็คือวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่าว่าวันนี้เพชรจ้าไปยังไงบ้าง
ครับ
เนื้อหาในเพจเท็จทั้งหมดนะครับและผมไม่ได้จะไปไหนทั้งนั้นนะครับวันนี้ยังทำงานอยู่ที่กรุงเทพงงว่าเพจสมัยนี้สามารถเขียนอะไรเพื่อทำให้คนอื่นเสียหายแบบไหนก็ได้เหรอครับเขียนแบบคิดเองเลย เหรอครับนี่ มีผมมีบอกผมจะขายรถ8คันผมไปขายเมื่อไหร่ แบบย่องเยี่ยมดีเจแมนด้วยผมก็ไม่เคยไปว่าคุณเขียนสนุกเกินงามไปแล้วนะครับนี่
นะฮะ ใช่ นะครับพอเป็นข่าวแบบนี้นะฮะก็มาโพสต์ยาวๆอีกนะฮะนี่
นี่
นะครับนะฮะบอกว่าขอแก้ข่าวอันนี้คือเดี๋ยวมีทางเพจอันนี
จ้าทางเพจ้มาเขียน
ขอแก้ข่าวให้ดีเจเพชรจ้าครับดีเจเพชรจ้าแถลงล่าสุดว่าได้รับเงินจากนายอภิรักษ์จริงแต่เป็นเงินจ้างโปรโมทเพจพนันออนไลน์ไม่เกี่ยวข้องกับ Forex3D นะฮะและเงินที่โอนไปให้อภิรักษ์6 ล้านกว่าบาทเป็นเพราะตนโอนเงินผิดแต่ได้รับเงินคืนแล้วโดยนายอภิรักษ์เอาเงินสดมาคืนให้ส่วนตนจำไม่ได้ว่าเก็บเงินสดไว้ที่ไหนนะฮะจึงยังให้การอะไรที่ชัดเจนไม่ได้ขอเวลารวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะส่วนอดีตภรรยาไม่เกี่ยวข้องแน่นอน
เป็นอดีตภรรยาไปแล้วเนาะ
อันนี้คือเพจนี้นะฮะออกมาโพสต์ชี้แจง นี่นะครับ
ซึ่ง เราหลายคนก็ตั้งข้อสงสัยว่าไอ้งานเนี้ยไอ้เพจเนี้ย
เพจจริงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
แต่มีตาครุฑนะ
นั่นน่ะดิ
มีตาครุฑ
เนี่ยพอหนึ่งพอมีตาครุฑทางนิวเคลียร์ก็เลยบอกเนี่ยมีตาครุฑซะด้วยเนี่ยใครที่เป็นเจ้าของโพสต์หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมว่าจริงหรือเปล่าเรื่องที่หนึ่งแล้วมีคนติดตามด้วยสิเธอ
45,000 ผู้ติดตาม
60,000 นะ
6.6 หมื่นนะ ฮะก็ค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ไงมันแสดงว่าถ้าลงอะไรไปเนี่ยมันคือถึงถ้าเป็นเพจจริงก็ควรออกมารับผิดชอบไงแต่ว่าเราไม่แต่ว่าถ้าเป็นทางราชการจริงอ่ะจะโพสต์ข้อความอะไรที่มันเป็นแบบ จะเป็นแบบนอเลอเพจเนื้อฮะอะไรเงี้ยนึกออกปะ ด่วน single mom กำลังเนี่ยถ้าเป็นเพจทางราชการเขาไม่น่าลงไหม
ข่าวที่ลงเกี่ยวกับนิวเคลียร์มีคนเข้ามาคอมเมนต์เนี่ยกว่า1,000 คนนะ แล้วก็กดไลค์อีกเนี่ย60,000 กว่านะ
แบบนี้ฟ้องไหม
ก็คือฟ้องได้นะเพราะว่าทำให้เสื่อมเสียหายเนี่ยฟ้องหมิ่นประมาทได้ถ้าจริงๆนะถ้านิวเคลียร์จะฟ้องนะ
ถ้าจะฟ้องก็ฟ้องได้
ถ้าจะฟ้องก็ฟ้องได้
แต่ตอนนี้คือเพจเนี่ยจริงหรือเปล่าก่อน
ก็นั่นน่ะสิ
เพจเนี่ยจริงก็
อันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าล่าสุดเมื่อเช้าใช่ไหม
เมื่อเช้านี้คุณเพชรจ้าก็เข้าไปพบเดินทางไปที่ศูนย์ราชการอาคารบี ชั้น 8 กองคดีธุรกิจการเงินนอกระบบ เนาะ
หรือว่ากองคดีแชร์ลูกโซ่นี่แหละ
กับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI อย่างที่เราทราบกันเพื่อให้ปากคำในฐานะพยานครั้งที่1ในคดีพิเศษนี้เกี่ยวกับฐานฟอกเงินและความผิดที่เกี่ยวข้องกับคดีฉ้อโกง Forex3D
ใช่ครับเนื่องจากพนักงานสอบสวนเนี่ยพบหลักฐานเส้นทางการเงินของนายอภิรักษ์โกธิเนี่ยนะฮะอดีตผู้บริหาร Forex3D เนี่ยแล้วก็เป็นผู้ต้องหารายสำคัญนะฮะซึ่งอยู่ระหว่างการรับโทษจำคุกในเรือนจำเนี่ยได้มีการโอนเงินจำนวน 50,000 บาทเข้าบัญชีธนาคารของนายเพชรจ้าเนี่ยนะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยทำการออกหมายเรียกเพื่อที่จะมาให้ปากคำพร้อมกับชี้แจงข้อมูลดังกล่าว
ใช่เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาไปใช่ไหมเขาก่อนที่จะพบพนักงานก่อนจะเข้าไปก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแล้วก็พูดสั้นๆไม่มากแล้วว่าวันนี้พร้อมชี้แจงเกี่ยวกับการเงิน 50,000 บาทบอกว่าเป็นค่ารับจ้างโปรโมทโชว์รูมรถจำนวน1ภาพผ่านสื่อโซเชียลตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม 2518 ก็คือ
ปี 2018
ก็คือ 4-5 ปีปะ โดยให้คนอื่นติดต่อมาเงินรายรับจำนวนนี้มีการแจ้งสรรพากรถูกต้องแล้วด้วย
ใช่แล้วคุณเพชรจ้าบอกว่ารู้จักนายอภิรักษ์เพียงแค่ครั้งเดียวนะฮะจากยอดเงิน 50,000 บาทและหลังจากนั้นเนี่ยตนก็ไม่เคยติดต่อกับนายอภิรักษ์เลยแล้วก็ไม่รู้จักด้วยส่วนคนที่ติดต่อเป็นใครสักคนหนึ่งที่ DM นะฮะเข้ามานะครับมาทางบัญชี Instagram ของเขาพร้อมกับยืนยันว่าไม่เคยกดติดตาม Instagram ของนายอภิรักษ์โกธินะ นะครับ
นี่แหละก็รอดูเพราะว่าเห็นเพชรจ้าบอกว่าเดี๋ยวจะออกมาให้สัมภาษณ์ไม่รู้ออกมาให้สัมภาษณ์หรือยังตะกี้หรือว่าออกมาหรือยัง
นะครับก็อันนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะสำหรับเรื่องนี้นะฮะถูกว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิด
ก็ชี้แจงไปคือถ้าเส้นทางเธอถูกต้องยังไงก็ทำอะไรเธอไม่ได้หรอก
ใช่นะครับนะแต่ก็อย่างที่บอกเนาะถูกตามถูกผิดตามผิดนะแต่เพจเมื่อกี้ไม่รู้ปลอมหรือเปล่านะ
เนี่ยเราว่าคือไม่เราสองเรื่องนะถ้าพูดคือถ้าเป็นเพจจริงก็ต้องออกมาชี้แจงแล้วก็อะไรให้มันถูกต้องไงแต่ถ้าเพจเนี้ยไม่จริงอ่ะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ควร จะเข้าไปแบบจัดการกับเรื่องนี้กับเพจนี้ซะ